สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ หน้าเทศบาล เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ กำลังนั่ง รอทานอาหารเที่ยงนะครับ อาหารเที่ยงร้านติดถนน มันสั่งกะเพราหมูกรอบ นี่คือบริเวณด้านหน้า เทศบาลเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ที่ทำการอยู่ ถัดไปนะ แต่นี้ก็ จะเป็นที่จอดรถ สำหรับผู้ที่มาติดต่อโรงพยาบาล ญาติคนไข้นะครับ เพราะว่าในบริเวณโรงพยาบาลที่อยู่ด้านหน้านั้น ที่จอดรถแออัดก็ใช้บริเวณนี้เป็นที่จอดรถ กะเพราหมู กรอบแม่นบ่
ข้าวหมูธรรมดาครับ
กะเพราหมูธรรมดาสั่งหมูธรรมดามาแล้วอาหารนะครับ กะเพราหมูธรรมดา ไม่ใช่หมูกรอบนะครับเป็นหมูธรรมดา น้ำเย็น เพื่อนๆครับตอนนี้ อยู่ที่เลสครับ คอฟฟี่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ไปทานกาแฟ
มาผิดจังหวะเลย
สั่งมอคค่าปั่น
งั้นเอาอย่างจ้า โกโก้เย็นหนึ่งชาไทยเย็นหนึ่งค่ะ สแกนจ่าย
รายการ
35จ้า ขอบคุณค่ะ หนูหวานปกติเหรอ ค่ะ
มอคค่าปั่น35 บาท ที่ตลาดเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ด้านหน้าก็เป็นประตู เฉลิมพระเกียรติ ที่จะเข้าสู่ตลาด เขื่อนอุบลรัตน์ ตอนนี้กำลังเดินทางจะกลับบ้านนะครับ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ สองข้างทางด้านหน้าก็เป็นสะพานรอ เน้นนักเรียน อนุบาลอุบลรัตน์นะครับข้ามสะพานเพื่อความปลอดภัย ตรงไปก็จะเข้า เขื่อนอุบลรัตน์ เราจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวานี่ก็จะ ไปเขาสวนกวาง หรือ ไป ฝั่งโนนสังหนองบัวลำพูนะครับก็ได้นะครับ ไฟเขียวแล้ว วันนี้อากาศปลอดโปร่ง ไม่ร้อนนะครับ แต่มีแดด กาแฟก็ยังไม่ทาน เดี๋ยว อีกสักระยะหนึ่งแล้วก็จะจอดทานนะ ตอนนี้ยังไม่ง่วง ถนนช่วงนี้ไปจนถึงปาก ทางไปโนนสัง กำลังปรับปรุงซ่อมแซมทางนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นปตท.แล้วก็เซเว่นนะครับแต่จะไม่ได้ แวะ ชมบรรยากาศสองข้างทาง ที่มีธรรมชาติสวยงาม ด้านหน้าก็เป็น ภูเขานะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the